เอาเร็วเหม็นเร็วสกปรก มา สกปรกไปดิไปนู่นดิเออ เป็น ไปแล้วไปแล้ว วันนี้แต้มไม่มาแต้มไปแล้วเหรอแต้มไปแล้วเหรอวันนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รอก่อนนะให้ข้ามนะ ไปเร็วไปเร็ว เก่งมาก เก่งมากไว้วันนี้รถไม่ค่อยเยอะ มองหาเพื่อนอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนนะรอก่อนนะ ไป วันนี้รถโล่งมากเลยวันอาทิตย์ ไม่ค่อยมีรถเลยดูดิ เดินเล่นตูดบิดเลย รกมากเลยเอาเร็วเอาเร็ว เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ไม่ต้องสกปรกเออเก่งมาก อืม ได้กลับบ้านแล้วนะ ข้ามระวังข้ามถนนนะข้ามถนนเข้าไปนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เร็วเร็วเร็ว ตามทางแล้วเร็ว อืม นี้วันพระครับ เดี๋ยวได้ไปวัดเนาะ แต้มมายังแต้มมาหืม แต้มมาแล้วอู้ นี่ไม่กระลอกไหม ลอกมานู่นแล้ว หลายคน ออกต่างจังหวัดเยอะเหมือนกันนะเมื่อคืน รถโล่งเลย ถนนโล่งเลย ดูดิ ไม่ค่อยมีถนนเลยบ้านเรา โล่งมากเลย ไหนมันมีเปล่า มีไหม บนต้นไม้นะบนต้นไม้อะ บนต้นไม้ต้นนู้น มากินบนต้นไม้มีไหม มีไม่มี ไม่มีหาแล้วสงสัยวิ่งอยู่ในนี่ มดหาหนูอีกแล้ว เดี๋ยวมันออกมามาเร็วมาเร็วมาเร็ว อืมแค่นี้แหละแค่นี้เออ ไปแล้วไปแล้ว แค่นี้นะสวัสดีครับ ไปแล้ว มีไหมไม่มี เจอไหม ไม่เจอ ไม่เจอเลยไม่เจอเลยออกมาออกมา สงสัยวิ่งขึ้นต้นไม้ไปแล้วไหนวิ่งขึ้นต้นไม้ไปแล้ว แค่นี้แหละ